สวัสดีค่ะ ป้าอ้อมาชวนเพื่อนๆกินข้าวค่ะ กินข้าวคนเดียว วันนี้จัดสำรับแต่เช้าเลย ไม่มีแดดอากาศกำลังดี ป้าจะลงสวนไปถอน ต้น มะเขือหน่อย มะเขือปีนี้ไม่ออกลูกถอนทิ้งเลย จะทำแปลง จะยกแปลงลงลงหอมไว้ก่อนหนาว มาจ้า ย่าง แหนม มีน้ำพริกกากหมูวันนั้นแหละที่ป้าทำ แหนมก็ทำวันนั้นล่ะ กำลังเปรี้ยวเลย ย่างใบตองหอมๆ น้ำพริก กินทุกวันเกือบหมดละ มีฟักแม้วด้วย ป้าไปเก็บมาต้ม กวางตุ้งสด มาค่ะ มากินด้วยกัน ขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสายลงสวน วันนี้งานข้างนอกก็เยอะเหมือนเดิม รีบเคลียร์แล้วค่ะ ใบไม้ร่วงละ เริ่มเคลียร์สวนไว้ไว้ปีหน้า ช่วงนี้ฝนยังไม่ยังไม่ลง ฝนห่างๆ ต้องรีบทำสวนไว้ ถ้าฝนตกแล้วจะหนาว หนาวแฉะก็ไม่อยากออกไปข้างนอกละ วัน อ่าเดือนหน้าเดือนพฤศจิกา ป้าก็มีแพลน จะกลับไทยด้วย ต้องเก็บสวนไว้ ก่อนจะเดินทาง กลับมาก็ปลูกใหม่พอดี ลงสวนกัน เพาะกล้าพริก เพาะกล้า พวกผักใบ อะไรเงี้ย ตบท้ายด้วยผลไม้ล้างปากกันค่ะ ไปละ มาแจ้งข่าวเพื่อนๆ ขอบคุณที่ชมนะคะ สวัสดีค่ะ